มีเรื่องหนึ่งที่แบบจุดกระแสในโซเชียลเลยครับ คือเรื่องของคุณครูท่านหนึ่ง ชื่อครูเอิร์นนี่แหละ ที่ออกมาบอกว่า เออเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองเป็นออทิสติกตอนอายุ ยี่สิบสี่ โอ้โห เรื่องนี้ทำเอาหลายคนแบบงงเลยนะ ทั้งสงสัยแล้วก็หันกลับมามองตัวเองกันใหญ่ เอ๊ะ หรือว่าฉันก็เป็นอะไรแบบนี้ โอเคครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า คือมันมันเป็นไปได้ยังไงกันที่คนคนหนึ่งใช้ชีวิตมาต้อง ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะ ถึงเพิ่งมารู้ตัวว่าเป็นออทิสติก โดยเฉพาะกลุ่มอาการที่เรียกว่า Asperger Syndrome นะครับ มันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงเพิ่งมารู้ตอนโต
อืม ค่ะ จริง ๆ แล้วการวินิจฉัยภาวะออทิสติกในวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เรียกว่า Asperger เนี่ย ก็เกิดขึ้นได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่แบบแปลกประหลาดอะไรขนาดนั้นนะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า Asperger เนี่ยค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอาการที่ใหญ่กว่าที่เราเรียกว่า Autistic Spectrum หรือ เอ เอส ดี ซึ่งคำว่า Spectrum นี่สำคัญมากนะคะ มันหมายถึงความหลากหลาย คือมันมีตั้งแต่ระดับที่เอ่อต้องการการดูแลช่วยเหลือในชีวิตประจำวันค่อนข้างมาก ไปจนถึงกลุ่มที่ดูภายนอกแล้วเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตได้ปกติมากๆเลย จนคนรอบข้าง อาจจะไม่ทันสังเกตเห็นความแตกต่างอะไรชัดเจนนัก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ น่าสนใจมาก งั้นวันนี้เราลองมาสำรวจเรื่องราวของครูเอิญนี่แหละครับ จากบทสัมภาษณ์ต่างๆ ที่แกเคยให้ไว้ เพื่อจะทำความเข้าใจภาวะนี้ให้มันลึกซึ้งขึ้น เป้าหมายคืออยากให้เราเข้าใจจริง ๆ ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วก็เผื่อจะช่วยเอ่อทลายกำแพงความเข้าใจผิดเดิมๆที่หลายคนอาจจะมีต่อคำว่าออทิสติกลงไปได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอเริ่มย้อนไปที่จุดเริ่มต้นเลยทำไมทำไมครูเอิญถึงตัดสินใจไปพบจิตแพทย์ตั้งแต่แรกเลยครับ
มันมีที่มาที่ไปอยู่เหมือนกัน คือครูเอิญเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจมาก่อน เคยถูกล่วงละเมิดทางเพศในวัยเด็ก ตอนแรก ๆ ที่ไปหาหมอ ก็เลยได้รับการวินิจฉัยตามอาการที่มันชัดเจนก่อนว่าเป็น พี ที เอส ดี
ใช่ค่ะ พี ที เอส ดี หรือ Post Traumatic Stress Disorder ก็คือภาวะความผิดปกติทางจิตใจหลังเผชิญเหตุการณ์รุนแรง การวินิจฉัยเบื้องต้นก็มักจะพุ่งเป้าไปที่ผลกระทบจากเหตุการณ์นั้นก่อนเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ ทีนี้พอกระบวนการรักษามันเดินหน้าไปสักพัก มันเหมือนมีบางอย่างที่มันยังไม่เคลียร์ไม่คลี่คลาย ครูเอิญก็เลยตัดสินใจไปพบนักจิตบำบัดควบคู่ไปด้วย ซึ่งการทำจิตบำบัดเนี่ยจะเจอกันบ่อยกว่า คุยกันละเอียดกว่ามากๆ แล้วนักจิตบำบัดเนี่ยแหละครับที่เริ่มสังเกตเห็น pattern บางอย่าง เป็นรูปแบบพฤติกรรมที่มันดูเกิดขึ้นซ้ำๆ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ การเข้าสังคม คือครูเอิญมีปัญหาในการอ่านสัญญาณทางสังคมจากคนอื่น โดยเฉพาะจากผู้ชาย แบบว่าไม่รู้เลยว่าใครกำลังเข้ามาจีบ มีเคสที่แบบเหลือเชื่อมาก มีคนส่งเพลงให้ฟังทุกวันติดต่อกัน สอง ปี สอง ปีนะครับ ก็ยังไม่รู้ตัว นึกว่าเขาแบบแค่อยากแชร์เพลงเพราะๆให้ฟังเฉย
อือหือ ประเด็นเรื่องการไม่เข้าใจสัญญาณทางสังคมหรือ social cue นี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความรักหนุ่มสาวจีบกันอย่างเดียวด้วยนะ แต่มันครอบคลุมไปถึงการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมแทบทุกรูปแบบเลย
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่นั้น หรืออย่างการตีความเรื่องการถูกเนื้อต้องตัวแบบตรงไปตรงมามาก ๆ เช่นเพื่อนผู้ชายมาจับเนื้อต้องตัว ก็คิดแค่ว่าอ๋อจับแบบเพื่อน ไม่ได้คิดซับซ้อนไปกว่านั้นเลย แต่จริง ๆ แล้วการกระทำเหล่านั้นมันอาจจะมีความหมายอื่นแฝงอยู่ หรืออาจจะค่อยๆ ล้ำเส้นมากขึ้นเรื่อยๆ จากแค่จับมือถือแขน กลายเป็นแตะส่วนอื่นจนถึงขั้นที่ครูเอิญเล่าว่าเคยถูกล้วงหน้าอก ซึ่งณจุดนั้นแหละ ถึงจะรู้ว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว แต่ก่อนหน้านั้นคือไม่เอะใจอะไรเลย ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันมันน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะมันทำให้เสี่ยงต่อการถูกเอาเปรียบ หรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยได้ง่ายมากๆเลย
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งเลยของกลุ่มอาการแอสเพอร์เจอร์ก็คือ การไม่เข้าใจสัญญาณทางสังคมเหล่านี้แหละค่ะ รวมถึงการตีความทุกอย่างตามตัวอักษรเป๊ะๆเลย มันสะท้อนถึงความแตกต่างในวิธีที่สมองรับรู้แล้วก็ประมวลผลข้อมูลทางสังคมจริง ๆ นะคะ คนทั่วไปอาจจะจับนัยยะหรืออ่านสัญญาณพวกนี้ได้โดยสัญชาตญาณเหมือนเป็นโปรแกรมอัตโนมัติในหัวไปแล้ว แต่สำหรับคนในกลุ่มอาการ เอ เอส ดี เนี่ย การประมวลผลส่วนนี้อาจจะทำงานแตกต่างออกไป มันไม่ใช่ว่าไม่ฉลาดนะคะ หรือว่าไม่ใส่ใจ แต่มันคือความแตกต่างทางระบบประสาทจริง ๆ
อ๋อ ครับ พอพูดถึงลักษณะอาการที่ชัดเจนขึ้นมาหน่อย ตรงนี้แหละครับที่มีเรื่องเล่าสุดพีคสมัยเรียนของครูเอิญที่ฟังแล้วจะเห็นภาพเลยว่า การคิดแบบตรงไปตรงมา การไม่เข้าใจบริบททางสังคมมันเป็นยังไง อย่างเรื่องแรกเลย เรื่องแต่งหน้า คือมีครูท่านหนึ่งพูดกับนักเรียนประมาณว่าเอ่อเด็กที่แต่งหน้าเนี่ยแสดงว่าอยากมีสามีแล้วนะ ครูเอิญได้ยินปุ๊บก็มองหน้าครูท่านนั้นเลย ซึ่งครูท่านนั้นก็แต่งหน้าอยู่ แล้วก็ถามกลับไปซื่อๆเลยว่า เอาครูก็แต่งหน้าทำไมครูยังไม่มีสามีล่ะคะ คือแกไม่ได้มีเจตนากวนเลยนะ แต่สงสัยตามตรรกะที่เพิ่งได้ยินมาจริง ๆ แบบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอะไรแบบนั้นเลยอะ
ค่ะ เป็นตรรกะที่ตรงไปตรงมามาก ๆ ตามข้อมูลที่ได้รับมาเลยจริง ๆ ไม่ได้คิดซับซ้อนอะไรเลย
ยังยังไม่หมดครับ มีอีกเรื่องเรื่องชุดชั้นในสีดำ อันนี้ก็พีคไม่แพ้กัน คือมีเพื่อนนักเรียนใส่เสื้อนักเรียนบางๆ แล้วมันเห็นชุดชั้นในสีดำข้างใน ครูคนเดิมนี่แหละครับ ก็ตำหนิใหญ่เลย บอกว่าทำแบบนี้เหมือนอยากจะอ่อยผู้ชาย อยากมีแฟนว่างั้นเถอะ ครูเอิญเห็นครูท่านนี้ยังโสดอยู่เลย อายุใกล้จะ สี่สิบ แล้ว ก็เลยเกิดความหวังดี เดินไปกระซิบแนะนำครูเลยครับว่า หนูว่าครูน่าจะลองไปหาชุดชั้นในสีดำมาใส่ดูนะคะเผื่อจะช่วยได้ คือแกคิดว่ามันเป็นเคล็ดลับจริงๆอะครับ ว่าใส่แล้วจะมีแฟน
โอ้ อันนี้เป็นความปรารถนาดีที่เกิดจากการตีความข้อมูลตามตัวอักษรแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะเสียดสีประชดประชัน หรืออะไรทั้งสิ้นเลยจริง
ใช่ครับ แล้วมีอีกเรื่องเรื่องสีผม อันนี้ก็คลาสสิกมาก คือครูจะลงโทษเพื่อนที่ย้อมผม เพราะบอกว่าผิดระเบียบ ต้องเป็นสีผมธรรมชาติเท่านั้น เพื่อนคนนั้นก็พยายามอธิบายว่า ผมสีน้ำตาลแดงของเขาเนี่ยมันเป็นสีธรรมชาติแต่เกิดนะ แต่ครูก็ไม่เชื่อ ยืนยันจะลงโทษ ครูเอิญก็เลยหันไปหาคุณครูอีกท่าน ที่ผมเริ่มมีสีขาวแซมๆแล้ว แต่ย้อมผมสีดำสนิทเลย แล้วก็ถามขึ้นมาดังๆ กลางห้องเลยว่า แล้วผมครูสีขาว ครูย้อมสีดำทำไมคะ อันนี้ก็ไม่ธรรมชาติเหมือนกันนี่คะ โอ้โห คำถามนี้แทงใจดำมาก แต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือ ครูเอิญไม่ได้ตั้งใจจะกวนหรือจะประชด หรือจะหาเรื่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่พูดจากความเข้าใจตามตรรกะของตัวเองล้วนๆ เหมือนพยายามจะแก้สมการ หรือหาความสมเหตุสมผลในกฎเกณฑ์ที่ได้ยินมา
ใช่ค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้ช่วยอธิบายกลไกทางความคิดได้ดีมาก ๆ เลย จากมุมมองของ เอ เอส ดี นะคะ มันคือการยึดติดกับการตีความตามตัวอักษร การไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ทางสังคมที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือที่เราเรียกว่า unwritten rules ไม่เก็ตมุกตลกเสียดสี ไม่เข้าใจ sarcasm หรือความหมายแฝงต่างๆ ซึ่งมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ กับการที่เราเรียกว่ากวนตีน หรือต่อต้านอย่างที่บางคนอาจจะเข้าใจผิดไป หรือบางทีก็อาจจะถูกมองว่าเป็นคนซื่อบริสุทธิ์หรือโง่บริสุทธิ์ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของความฉลาดหรือความซื่ออะไรเลย แต่มันคือความแตกต่างในการทำงานของระบบประสาทจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยการสื่อสารที่มันตรงไปตรงมาแบบสุดๆ หรือการไม่เข้าใจนัยยะแฝงแบบนี้ มันก็อาจจะสร้างความเอ่อกระอักกระอ่วน หรือบางทีก็สร้างปัญหาในการอยู่ร่วมกับคนอื่นได้เหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือความท้าทายอย่างหนึ่งเลย การสื่อสารที่ตรงไปตรงมามากเกินไป ในบางวัฒนธรรม หรือในบางสถานการณ์เนี่ย ก็อาจจะถูกมองว่าเอ่อแข็งกระด้างหรือไม่มีมารยาทได้เหมือนกัน ทั้งที่จริง ๆ แล้วผู้พูดไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลย มันจึงเป็นเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็การปรับตัวของทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ทั้งตัวบุคคลที่มีภาวะ เอ เอส ดี เอง ที่อาจจะต้องเรียนรู้ทักษะทางสังคมเพิ่มเติม เพื่อให้เข้ากับบริบทได้ดีขึ้น และในขณะเดียวกันคนรอบข้างเอง ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจในความแตกต่างนี้ แล้วก็อาจจะต้องปรับวิธีการสื่อสาร ให้มันชัดเจนตรงไปตรงมามากขึ้น ลดการใช้ภาษาที่กำกวม หรือการคาดหวังให้อีกฝ่ายเข้าใจเอง
นอกจากเรื่องการตีความตามตัวอักษรแล้วเนี่ย ยังมีลักษณะอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่พบได้บ่อย ๆ ในกลุ่มอาการนี้
มีค่ะ อย่างเช่น การอ่านสีหน้าหรืออารมณ์ของคนอื่นค่อนข้างไม่ออก หรือที่เรียกว่า difficulty reading facial expressions or emotions นะคะ หรือการใช้คำพูดที่ตรงไปตรงมามาก ๆ จนบางครั้งอาจจะดูเหมือนไม่รักษามารยาทเท่าที่ควร
หรือบางทีนะคะ อาจจะมีการใช้คำพูดหรือวลีที่จำมาจากที่อื่น เช่นจากหนัง จากละคร หรือซิทคอม โดยที่ไม่เข้าใจความหมายแฝง หรือความเหมาะสมกับบริบทจริง ๆ อย่างที่ครูเอิญเคยเล่าว่ามีลูกศิษย์ของตัวเอง ซึ่งก็เป็นเด็กพิเศษเหมือนกัน เขาติดซิทคอมเรื่องหนึ่ง แล้วก็จำคำว่าอีแก่มาใช้เรียกคุณแม่ของครูเอิญ เพราะในซิทคอมเนี่ยตัวละครพูดคำนี้แล้วมันดูตลก เขาก็นึกว่าถ้าเอามาพูดบ้างครูเอิญจะตลกด้วย แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นคำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ซึ่งเด็กอาจจะไม่เข้าใจบริบทตรงนั้นเลยจริง ๆ
อ๋อครับ เข้าใจได้
ประสาทสัมผัสมากกว่าคนทั่วไปที่เรียกว่า sensory sensitivity นะคะ เช่น อาจจะทนแสงจ้าๆไม่ค่อยได้ เสียงดัง ๆ กลิ่นบางอย่าง หรือแม้แต่ผิวสัมผัสของเสื้อผ้าบางประเภทก็อาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายตัวมากๆ อย่างครูเอิญเองก็เล่าว่า เจอแสงจ้าๆแล้วจะปวดหัวใจสั่น หรือบางคนอาจจะมีท่าทางที่ดูเงอะงะ ซุ่มซ่ามที่เรียกว่า clumsiness เพราะการรับรู้มิติสัมพันธ์ของร่างกายหรือ proprioception อาจจะทำงานไม่สัมพันธ์กันเท่าที่ควรค่ะ
โห ฟังดูแล้วมีความหลากหลายในอาการเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือเหตุผลที่เราใช้คำว่า สเปกตรัมไหมคะ ลองนึกภาพเป็นเหมือนสายรุ้งก็ได้ค่ะ ที่มีหลายเฉดสีต่อเนื่องกันไป ออทิสติกก็เหมือนกัน มีตั้งแต่ระดับที่อาการแสดงออกชัดเจนมากๆ แล้วก็ต้องการการสนับสนุนในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะ ไปจนถึงกลุ่มที่อาการแสดงออกน้อยกว่าอย่าง Asperger ซึ่งบางครั้งก็ถูกเรียกว่าเป็นความพิการที่มองไม่เห็น หรือว่า invisible disability เพราะว่าภายนอกเนี่ยดูปกติเลย พูดคุยได้ เรียนหนังสือได้ ทำงานได้ แต่จริง ๆ แล้วมีความลำบากในการเข้าสังคม การสื่อสาร หรือการปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมซ่อนอยู่ แล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่า ภาวะนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับสติปัญญาเลย คนในกลุ่มอาการแอสเพอร์เกอร์จำนวนมาก มีสติปัญญาในระดับปกติ หรืออาจจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำ อย่างครูเอิญเอง ผลการทดสอบ ไอ คิว ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติที่อยู่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ นะคะ
แล้วกระบวนการกว่าครูเอิญจะได้รับการวินิจฉัยนี่เป็นยังไงครับ ฟังดูแล้วไม่น่าจะง่ายเลย
ก็ไม่ง่ายจริงๆครับ คือต้องผ่านนักจิตบำบัดถึง สาม คนเลยนะ ที่สังเกตเห็น pattern ความยากลำบากในการเข้าสังคมที่มันดูเอ่อไม่ค่อยสอดคล้องกับปัญหา พี ที เอส ดี ที่วินิจฉัยไว้ตอนแรก ทั้ง สาม ท่านก็เริ่มสงสัยว่าอาจจะเข้าข่าย เอ เอส ดี ก็เลยแนะนำให้ไปตรวจประเมินกับจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง ซึ่งการวินิจฉัยในผู้ใหญ่แบบครูเอิญเนี่ยจะแตกต่างจากการวินิจฉัยในเด็กเล็ก ๆ ในเด็กอาจจะมีแบบประเมินพฤติกรรมที่ชัดเจนกว่า แต่ในผู้ใหญ่เนี่ยจะเน้นการซักประวัติย้อนหลังอย่างละเอียดมากๆเลย ทั้งจากตัวเองแล้วก็อาจจะรวมถึงคนในครอบครัวด้วย เพื่อมองหารูปแบบพฤติกรรมหรือความยากลำบากต่างๆ ที่อาจจะมีมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วแต่ว่าถูกมองข้ามไป หรือถูกตีความไปเป็นอย่างอื่น พอรู้ผลว่าเป็น Asperger จริง ๆ มันก็เหมือนเป็นการ เอ่อปลดล็อกความสงสัยที่มีมานาน แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่า นี่คือภาวะที่เป็นส่วนหนึ่งของเราไปตลอดชีวิต มันเหมือนเป็นความพิการอย่างหนึ่งที่รักษาให้หายขาดไม่ได้
แต่ว่าเราสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการแล้วก็ปรับตัวกับอาการ หรือความท้าทายต่างๆ ได้ เช่น ถ้ามีภาวะวิตกกังวลง่าย หรือนอนไม่หลับ ก็อาจจะต้องมีการใช้ยาเพื่อช่วยบรรเทาอาการเหล่านั้น ควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรม แล้วก็สิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม
ค่ะ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมาเลยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วทำไมการวินิจฉัยแอสเพอร์เกอร์ถึงมักจะเกิดขึ้นตอนโต หรือในวัยผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่ เหตุผลหลักๆ ก็อย่างที่คุยกันไปตอนต้นค่ะ คือพัฒนาการด้านอื่นๆ เช่น การพูด การเรียนรู้ สติปัญญา ส่วนใหญ่มักจะเป็นไปตามปกติ หรือบางทีก็ดีกว่าปกติด้วยซ้ำทำให้ความลำบากในการเข้าสังคมหรือการสื่อสารที่อาจจะมีมาตั้งแต่เด็กๆ เนี่ยถูกมองข้ามไปได้ง่าย หรือถูกตีความว่าเป็นแค่นิสัยส่วนตัวของเด็กคนนั้น เช่น อาจจะถูกมองเป็นเด็กพูดจาขวานผ่าซาก เป็นคนแปลกๆ ไม่ค่อยมีเพื่อน เก็บตัวอะไรแบบนี้ จนกระทั่งเมื่อเติบโตขึ้นต้องเผชิญกับสถานการณ์ทางสังคมที่มันซับซ้อนมากขึ้น อย่างในโลกของการทำงาน ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง หรือความคาดหวังทางสังคมที่สูงขึ้น ปัญหาเหล่านี้มันถึงจะปรากฏชัดเจนขึ้น แล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตมากขึ้น จนต้องไปขอความช่วยเหลือในที่สุด มันจึงมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะคะว่า อาจจะมีผู้ใหญ่อีกจำนวนไม่น้อยเลยในสังคมเรา ที่อาจจะมีภาวะนี้อยู่โดยที่ไม่เคยได้รับการวินิจฉัยเลยก็ได้
อ๋อครับ เป็นไปได้สูงเลย แล้วพอรู้ตัวแล้วก็ยอมรับแล้วเนี่ย ครูเอิญปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ครูเอิญก็หันมาทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์มากขึ้น โดยเฉพาะการสอนพิเศษให้กับเด็กๆ ที่มีความต้องการพิเศษ ซึ่งกลายเป็นว่าภาวะ Asperger ของครูเอิญเองเนี่ยกลับกลายเป็นข้อได้เปรียบอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เพราะมันทำให้เข้าใจธรรมชาติ แล้วก็ความต้องการของเด็กกลุ่มนี้ได้อย่างลึกซึ้งมากๆ รู้ว่าจะสื่อสารกับพวกเขายังไงให้เข้าใจ รู้ว่าจะรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายยังไง เช่น เวลาเด็กๆ เริ่มมีอาการ meltdown หรือมีพฤติกรรมก้าวร้าว เพราะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ครูเอิญก็จะสังเกตเห็นสัญญาณเตือนได้เร็วกว่า หรือสามารถเข้าใจแล้วก็รับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นได้ดีกว่า เพราะมีประสบการณ์ตรงมาแล้ว
ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ ของการเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นจุดแข็ง หรือที่เราเรียกว่า strength based approach คือการมองเห็นคุณค่า แล้วก็ศักยภาพที่มาจากความแตกต่างนั้น แทนที่จะมองว่าเป็นปัญหาอย่างเดียว ครับ แล้วครูเอิญยังมีคำแนะนำที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับการทำงานหรือการสื่อสารกับคนในกลุ่มอาการนี้ด้วยนะครับ
คือเน้นย้ำเลยว่าให้พูดตรงๆ สื่อสารให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยกตัวอย่างเรื่องการ brief งาน แกบอกว่าถ้าจะ brief งาน brief มาให้ตรง ให้เคลียร์ อย่าใช้คำว่าอะไรก็ได้ หรือแล้วแต่เลย เอาตามสไตล์น้องแล้วค่อยมาแก้ทีหลัง เพราะถ้าบอกว่าตามสไตล์แล้วทำไปสุดท้ายมาแก้ คนที่มีภาวะนี้อาจจะรู้สึกสับสนแล้วก็หงุดหงิดได้ว่า อ้าว ก็ทำไปตามที่บอกแล้วทำไมต้องแก้ทำไมไม่บอกแต่แรกให้ชัดเจนไปเลย
อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่กับการสื่อสารกับคนในกลุ่มอาการ เอ เอส ดี เท่านั้นนะคะ แต่จริง ๆ แล้วการสื่อสารที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา ไม่คลุมเครือ หลีกเลี่ยงการประชดประชันคำพูดเปรียบเปรยที่ซับซ้อน หรือการคาดหวังให้คนอื่นต้องอ่านใจเราได้เองเนี่ย มันช่วยลดความเข้าใจผิด แล้วก็ทำให้การสื่อสารกับทุกคนราบรื่นขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะคะ
ถ้ามองในภาพรวมที่กว้างขึ้นไปอีกครูเอิญให้ข้อมูลไว้นะครับว่าจากสถิติความชุกของ เอ เอส ดี ในประเทศไทยเนี่ยตัวเลขอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ใน ห้าสิบ หรือบางข้อมูลก็อาจจะสูงถึง หนึ่ง ใน สามสิบ คนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยจริง ๆ โดยมักจะพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง แต่ก็พบในเพศหญิงได้เช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย และแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้ครูเอิญตัดสินใจออกมาแชร์เรื่องราวของตัวเอง ทั้งๆที่รู้ว่าอาจจะต้องเจอกับคำถามหรือสายตาแปลกๆ จากสังคม หรือต้องเผชิญกับภาพจำเดิมๆที่คนมีต่อคำว่าออทิสติก ก็คือต้องการจะทลายภาพจำเหล่านั้นแหละครับ คนมักจะนึกถึงออทิสติกแค่ในสองขั้ว คือไม่เป็นอัจฉริยะไปเลย แบบในซีรีส์ดัง ๆ ก็เป็นคนที่ไม่สามารถสื่อสารหรือช่วยเหลือตัวเองได้เลย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีเฉดสีที่หลากหลายกว่านั้นมากๆ ครูเอิญอยากให้สังคมเปิดใจ เข้าใจแล้วก็เห็นใจในความหลากหลายทางระบบประสาท หรือ neurodiversity มากขึ้น
ค่ะ ถ้าเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ย แนวคิดเรื่อง neurodiversity หรือความหลากหลายทางระบบประสาทเนี่ย เป็นแนวคิดที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันเลยนะคะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการมองว่าความแตกต่างทางสมอง เช่นออทิสติก สมาธิสั้น หรือภาวะการเรียนรู้อื่น ๆ เป็นความบกพร่องหรือโรคที่ต้องแก้ไขต้องรักษา มาเป็นการยอมรับว่าสมองของมนุษย์เราเนี่ยมีความแตกต่างหลากหลายเป็นเรื่องธรรมชาติ เหมือนกับความหลากหลายทางชีวภาพอื่น ๆ ในโลกนี้ละค่ะ แล้วความแตกต่างนี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นลบเสมอไป การเข้าใจวิธีคิด การรับรู้และการสื่อสารที่แตกต่างนี้ จริง ๆ แล้วเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ลักษณะบางอย่างที่พบในกลุ่มอาการแอสเพอร์เกอร์เช่น การพูดตรงไปตรงมา การมีสมาธิจดจ่ออย่างลึกซึ้งในเรื่องที่สนใจเป็นพิเศษ หรือที่เราเรียกว่า deep focus หรือการมองโลกตามความเป็นจริง โดยไม่ค่อยติดกับอคติทางสังคมเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นจุดแข็งที่นำไปสู่มุมมองใหม่ๆ นวัตกรรม หรือการแก้ปัญหาในแบบที่คนทั่วไปอาจจะมองข้ามไปได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับเราทุกคนล่ะ ถ้าให้สรุปจากเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ ก็คงจะเป็นว่า Asperger หรือ Autistic Spectrum เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับความแตกต่างที่จริงแท้นะครับ เป็นความแตกต่างในการทำงานของสมอง การรับรู้ การเข้าใจโลกและสังคม รวมถึงวิธีการสื่อสาร มันไม่ใช่เรื่องของเจตนาไม่ดี ไม่ใช่ความพยายามที่จะกวน หรือการแกล้งทำ เรื่องราวของครูเอิญเนี่ยช่วยเปิดมุมมองให้เราเห็นว่า ภาวะนี้มันซับซ้อน มีหลายมิติ แล้วก็หลากหลายกว่าภาพจำเดิมๆที่เราเคยมีอยู่มากๆ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันเรียกร้องให้เราทุกคน ไม่ว่าจะมีภาวะนี้หรือไม่ก็ตาม ต้องหันมาตระหนักถึงความแตกต่างเหล่านี้ แล้วก็พยายามปรับตัวในการสื่อสาร ปรับมุมมองและสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้น เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมที่มันหลากหลายนี้ ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ
ค่ะ เป็นบทสรุปที่ดีมากเลยค่ะ ดิฉันอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดหนึ่ง ให้ลองกลับไปนึกถึงประสบการณ์ส่วนตัวของเราเองกันดูนะคะ อาจจะเคยมีสักครั้งที่เราเคยรู้สึกว่า เอ๊ะ การสื่อสารกับใครบางคนมันติดขัดจังเลย ทำไมเขาไม่เข้าใจที่เราพูด หรือทำไมเรารู้สึกว่าคนคนนั้นเขาดูแปลกๆจัง คิดไม่เหมือนคนอื่น หรือมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราไม่เข้าใจ เป็นไปได้ไหมคะว่า เบื้องหลังความรู้สึกขัดข้องใจ หรือความรู้สึกว่าแปลกเหล่านั้น อาจจะมีความหลากหลายทางระบบประสาทหรือ neurodiversity เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ แล้วถ้าเราเริ่มตระหนักถึงความเป็นไปได้ของความแตกต่างเหล่านี้แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองคนอื่น วิธีที่เราสื่อสาร แล้วก็วิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของเราไปได้อย่างไรบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ ถ้าใครฟังการเจาะลึกเรื่องราวนี้แล้ว เห็นว่าเป็นประโยชน์ หรือช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อไปนะครับ และแน่นอนครับ กดติดตามกันไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการพูดคุยเจาะลึกในประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆ แบบนี้ในครั้งต่อๆไป